พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ครับวันนี้มาแชร์ความรู้ข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวเรื่องของสัญญาค้ำประกันบุคคลเข้าทำงานนะครับ โดยไม่จำกัดวงเงินจะมีผลบังคับ ใช้ได้หรือไม่นะครับ ครับ ผมเชื่อว่านะครับบทความนี้เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้ค้ำประกันบุคคล เข้าทำงานแล้วหรืออยู่ในระหว่างตัดสินใจค้ำประกันบุคคลที่เข้าทำงานนะครับ ท่านเองนะฮะควรทราบว่านะครับงานประเภทใด ที่นายจ้างสามารถเรียกหลักประกันการทำงานได้นะครับ และต่อไป หากบุคคลที่เราค้ำประกันนะครับไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้าง หรือทุจริตต่อหน้าที่นะฮะ ผู้ค้ำประกันเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเพียงไรนะครับตลอดจนข้อระวัง เมื่อบุคคลที่ท่านค้ำประกันนะฮะ ทำงานนะครับได้ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะครับ การค้ำประกันบุคคลเข้าทำงานนะครับ ก็เป็นการยืนยันต่อนายจ้างว่าบุคคลที่กำลังเข้าทำงานนั้นเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ไม่โกงไม่ทุจริต แต่หากนะครับมีความเสียหายที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วนะครับผู้ค้ำประกันยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้แก่บุคคลนั้นนะครับ ทั้งนี้นะครับ แม้นายจ้างจะมีสิทธิ์เรียกหลักประกันนะครับหรือจัดให้มีบุคคลค้ำประกันก็ตามนะครับ นายจ้างนะครับสามารถเรียกหลักประกันเงินสดหรือนะครับบุคคลค้ำประกันได้ไม่เกิน60เท่า ของอัตราค่าจ้างรายวันโดยเฉลี่ยที่ลูกจ้างได้รับเท่านั้นนะครับ จะเรียกเอามากกว่านั้นไม่ได้นะครับ ประการสำคัญนะครับหากสัญญาค้ำประกันการทำงานนะครับ กำหนดให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายโดยไม่จำกัดวงเงินนะครับ จะมีผลนะครับเป็นการฝ่าฝืนประกาศกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่งนะครับ มีผลให้สัญญาค้ำประกันเนี่ยตกเป็นโมฆะ นายจ้างเนี่ยไม่มีสิทธิ์นำสัญญาค้ำประกันมาฟ้องให้ผู้ค้ำประกันรับผิดชดเชยความเสียหายนั้นได้นะครับ แม้นะครับผู้ค้ำประกันจะไม่ต้องรับผิดนะฮะ หากสัญญาค้ำประกันเนี่ยไม่ได้จำกัด วงเงินค้ำประกันไว้นะครับ แต่สิ่งที่ผู้ค้ำประกันการทำงานควรระวังนะครับก็คือว่า เมื่อลูกจ้างได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้างแล้วนะฮะ ผู้ค้ำประกันก็ไม่ควรนะครับต้องไปลงนามหนังสือรับสภาพหนี้กับนายจ้างนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องนะครับนอกเหนือจากสัญญาค้ำประกันการทำงานนะครับ การลงนามในสัญญารับสภาพหนี้นะฮะ อาจมีผลนะครับทำให้นายจ้างเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ค้ำประกันนะครับต้องรับผิดเต็มจำนวน ตามที่ลูกจ้างได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อนายจ้างได้นะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ